สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหาร บอกฮู้ว่า มันจะเป็นประจำภาคก่อนนะครับ <coughs> อีสานก็ฮ้องอย่างบ่ฮู้คนใต้ก็ฮ้องอย่างบ่ฮู้คนกลางก็ฮู้นี่ครับ วิธีการทำ แกงฮังเลนะครับ มันเฮากินช่วงไหนก็แม่
ปีใหม่เมือง
เมษาแหละ
ฮะ
เมษาเนาะปีใหม่เมืองเนาะ
ได้ ทุกเวลาแก
แต่
ได้
ฮังเล
ส่วนมากเทศกาลปีใหม่เมืองเปิ่นจะยากกันเนาะ
อ๋อแหละอ๋อครับเดี๋ยวจะให้คุณแม่ นะครับเอาแม่มาแนะนำมีอย่างพ่องครับ
ไปแนะนำเลย
ครับ
ก็ส่งกล่องเครือเทศน่ะเนาะ
ครับเอามะเขือส้มแล้วเนาะ ครับเอาแม่นั่งเลยแม่นั่งแนะนำนะครับวันนี้กุ๊กกิติมศักดิ์คุณแม่
ของเหลือเนาะ
<laughs> มาแนะนำครับมีอย่างพ่อง
อันนี้จะมีเขือส้ม
ครับมะเขือส้มนะครับ
อันนี้หอมขาว
เอาหอมแดง
หอมแดง
หอมขาวนี่เหรอ
หอมแดงหอมแดงอันนี้หอมขาว
ครับใส่หนักๆเลยนะครับ จิ้น
แล้วอันนี้ขิง
ครับ
อันนี้น้ำมะขามมะขามเปียก
ขิง น้ำมะขามเปียกครับ
แล้วก็มาชูรสรสดี
ครับรสรสดี
แล้วน้ำตาล
ครับน้ำตาล
แล้วนี่น้ำมันหอยกับน้ำซีอิ๊วขาว
ครับ
แล้วก็มีพริก
พริกอย่างแม่พริกแกงพริกอย่าง
พริกแกงฮังเล
พริกแกงฮังเลอ๋อ
อันนี้ผงมันผงแกงผงฮังเล
ผงฮังเล
อันนี้หอมดอง
อ๋อหอมดอง
อันนี้ ถั่ว
ครับ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่ว
ลิสงอ๋อคั่ว ครับเครื่องของมีอี้เนาะ
เครื่องนี้แล้วก็อันนี้เป็นเนื้
ที่จะทำ เนื้อหมูนี่ประมาณ
อหมูจะเป็นเนื้อหมูสามชั้นประมาณกิโล
ครับ กิโล จะเครื่องประมาณนี้นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวแม่จะมักจะได้ครับนี่
เดี๋ยวก็เอาเทใส่กันคั่วกันแล้วก็
ครับเดี๋ยว
คนเข้าหากันเนี่ยกัน
ครับ เดี๋ยวสักกำแม่จะอันมักคือดูนะครับเขาต้องมักไว้กี่คืนไหม
คืนเดียวเนี่ยกะ
อ๋อครับแม่ต้องบอกมักไว้1 คืนนะครับ
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวจะ
มือใส่ถุงยางก่อน
ทำวิธีการมักครับ ครับตอนนี้แม่จะมาทำให้ดูนะครับ ใส่น้ำมันหอยครับซีอิ๊วขาวไปก่อนนะครับ
อันนี้
วิธีการมักนะครับ น้ำตาล
น้ำตาล
ครับ
จานคนไป
ชูรสรสด
รสีดี
เอารีโมทที่ไหนอ่ะเอาไปเล่นไปยันเบาทีวี
แล้วก็ น้ำพริก
ครับ
เบาทีวี
นี่หอม
พริก <coughs> หอมดองนะครับ
ดอง ถั่วลิสง
ครับ แล้วก็พริกแล้วผ
แล้วก็ ผงฮังเล
งฮังเล ครับ
ใส่
<coughs> ขั้นตอนเยอะนะครับแกงฮังเลไม่ใส่ขิง
แล้วอันนี้ก็ ขิง
ครับ
อันนี้ก็
หอมขาว
หอมขาว
ครับ หอมขาวมันต้องโคกแล้วไหมล่ะ
โขกสักอย่าง
อ๋อ
อันนี้ก็หอมแดง
ครับหอมแดงก็ต้องโคกนะครับ
เวลาเอามาเคี่ยวมันก็จะ
อ๋อครับ
นี่เขือส้ม
ครับเขือส้มใส่ไปหมดเลยนะครับ
ผี
มันจะมัก นี่นะครับภาคอื่นนะครับ คนที่ดูนะครับแกงฮังเล
อันนี้มันเป็นของทางเชียงไฮ้
คนเจียงไฮ้ ครับห้องแกงฮังเลภาคอื่นห้องอย่างก็บอกด้วยนะครับ
นี่น้ำมะขาม
ครับ น้ำมะขามเปียก ยำนะครับเราจะเทน้ำลงไปนะครับเนาะ แกงฮังเลก็ทำยากผมใส่นึงหมดนั่นล่ะ
ใส่หมดเนี่ย
อ๋อมะขามเปียกนะครับ ครับอันนี้เราจะขยำให้เข้ากันนะครับเนาะ
แล้วก็คนเข้าหากัน
นี่นะครับต้องมักให้มันเข้ากันนะครับแกงฮังเล มันต้องมักไว้1 คืนนะครับ นี่แหละครับเสร็จละ ต้องแช่ตู้เย็นก่อนไหม
มันแก่ก็ได้หน้าหนาวอิ่มแก่ก็ได้มันจะเหมือนหน้าร้อน
อ๋อ ครับ ครับผมเราต้องรอ1 คืนนะครับครับ <coughs> งั้นผมก็จะมาทำให้ดูนะครับแกงฮังเลนะครับ ครับ อันนี้แกงฮังเล มักไว้1 คืนนะครับ เราจะ เอามาคั่วนะครับ เอานี่ไว้เลยกันแม่คั่วจนสุกเลยกะ
โอ้จ้อไฟอ่อนๆแล้วก็จึงพอน เอาจีนเปื่อยมันเกิดขึ้นจะนี่
ใช้เวลามื้อนะครับ
มันจะ
อืม
เป็น2 ชั่วโมงก็กระถาหมูเนอ
อ๋อ
อ่อนเนอแก่ว่า ถ้าหมูเนื้ออ่อนก็ปั้นเปื่อยถ้าหมูเนื้อแก่มันก็นานเปื่อยเหมือนกันน่ะ
ครับ อืม
ของนี่เราต้องเอาจีนมันเปื่อยถึงจะ
อืม ครับ
มีรสชาติอร่อย
เออ คั่วอย่างเงี้ยเนาะ
โหเอาเนี่ยค่ะ ใจเย็นแกงฮังเลนี่นะ
อืม
หมูนี่มันก็จะเปื่อยจะลานหมดนี่นี่นะเป็นหอมเป็นนี่นะ
ครับ เจ้าอย่างงี้เนาะ
เจาะเนี่ย เดี๋ยวแม่จะใส่ถ่าน
อืม ครับ ใจ
จริงๆถ้าเปิ้นใจแก๊สเปิ้นก็ใจ แก๊สอ่อนๆเนาะเกิน
อืมนี่ใจทานเนาะ ครับ แกงฮังเล
ใจถ่าน นี่ก็คนนี่มือมันได้ทักหม้อนะมันทักหม้อก็มันดีนะแต่
อ๋อ
มันจะไฟจะไหม้หม้อเหมาะ
คนตลอดเนาะ
คนนี่ตลอด
คนตลอดนะครับแกงฮังเล รอจนหมูสุกพู้นเนาะ
หม้อรอจะหมูสุกน่ะ
เอาจนเปื่อยเนาะ
มันเปื่อย
อืม
ถ้ามันได้ตีมันเหี่ยวแห้งแล้วก็เราก็น้ำเยอะให้หน่อยนึงมันเอา
อ
อ่อมไว้หั่นืนี่
ม ถ้ามันแห้งเราก็เอาน้ำเหยาะ
เอาน้ำมาเยอะไปหน่อย
อ๋อถ้ามันแห้งเราก็เอาน้ำใส่ให้น้อยนะครับ
น้ำใส่ให้มันน้ำ
แกง ฮังเล หมูหมักไว้แต่คืนแล้วนะครับตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับ อืม ครับจะหมักไปเรื่อยๆเนาะ
กลน
คนไปเรื่อยๆนะครับเนาะต้องมันคนด้วยเนาะ
พูดอ่ะ ชั่วโมงพูดอ่ะ มันก้นตัว
ถ้ามันแห้ง
เมื่ อมันได้ติดหม้อ
เราก็เอาน้ำเหยาะครับ
ถ้ามันแห้งเขาก็น้ำ
เราบ่ต้องให้มันติดหม้อนะครับ เอาครับตอนนี้ แกงฮังเลนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับโอ้ดูเครื่องนะครับน่ากินมากๆนะครับ ใจหมูสามจั่นนะครับ ใครบ่มักหมูสามจั่นก็เลือก ก็เอาไส้กินนี่มันเป็นเนื้อนะครับนี่ครับต้องใจสามจั่นอย่างเดียวนะครับถึงจะอร่อยครับ ถั่วตึง ขิงนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ มะเขือส้มนะครับเอาจิ้มก่อนนะครับ นี่นะครับ เอามานำเสนอนะครับเพราะว่าแถว ภาคเหนือนะครับ จะเยียะกั๋นกิ๋นกั๋น ข้างกับช่วงสงกรานต์นะครับ ครับ กิ๋นนะครับ แก๋งฮังเลครับ มันถั่วลิสงนะครับ กระเทียม หอมแดง ก็บ่ต้องตุ๊บนะครับ บ่ต้องทุบ ให้เป๋นเม็ดๆ เลยครับ นะครับ สุดยอด ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะได้มาแนะนำสูตรอาหารนะครับ บ่ฮู้ว่าจะของเหนือแต๊หรือเปล่านะครับ แก๋งฮังเลนะครับ รสชาติก็โอเคครับ ครับ ชีวิตคนบ้านนอกพยายามจะหานะครับเนาะ สูตรกับข้าวหลายๆ อย่างมาเสนอนะครับ คนตี้เข้ามาติดต๋ามใหม่นะครับ ขอกดติดต๋ามผมด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ครับ วันนี้คือชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ครับผม ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่หรือแม่นกดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดต๋ามผมด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ